เราอยู่กันที่ชุมชนอะไรบ้าง
ชุมชนมัสยิดอัลบุชรอ คลองสี่วังเล็ก
อยู่ที่มีนบุรีถูกต้องไหมบ้าง
มีนบุรีใช่ครับสุวินทวงศ์
มีนบุรี สุวิน
นี่ภาษาไทยนะ
<laughs> ทวิทิชู สุวิน
ทวงศ์
ทวงศ์ นี่ตกทุกภาษาเลย
<laughs>
สิ่งที่ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นคือ การที่มีมัสยิดที่ไม่ได้ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ข้างมัสยิดคือบ้านวังเล็ก บ้านไม้เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ข้างมัสยิดมีอายุเกือบ100 ปี แต่ตอนนี้เขาปล่อยทิ้งร้างแล้วเนาะแต่นี่ดูคือเห็นแต่ในละครจริงๆนะแบบเนี้ยคือบ้านอ่ะอยู่ติดกับมัสยิดเลย เป็นบ้านเก่าเลยอ่ะตอนเช้าๆอ่ะของกินฮาลาลอ่ะเยอะมากๆเลยนะ และตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านปาท่องโก๋หน้าโรงเรียนของชุมชนที่นี่เลย เป็นร้านปาท่องโก๋ที่เปิดยังไม่นานนะ แต่บอกเลยว่ารสชาติดีและก็พ่อค้าบริการดีด้วยนะทุกคน
แล้วเนี่ยคือจะบอกว่าร้านไก่เนี่ยนะ ถ้าเราไปสั่งตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าหมดแล้ว
คนจองหมดแล้ว
แต่น่ากินมากเลยบาง
ใช่ใช่
ไก่ย่างน่ากินมากชุมชนที่นี่ก็ยังมีโรงเรียนอาฟิศด้วย ซึ่งเป็นสถานที่ที่สอนอัลกุรอานให้เด็กๆ ได้ท่องจำ
6 เดือนหรือว่าแล้วแต่ครูพิจารณา ถึงจะให้ขึ้นไปท่องฮาฟิซ
อ๋อแต่ก็3-4 ปีก็คือท่องได้แน่นอน
3-4 ปีอินชาอัลลอฮ์ได้นะ
ใครเคยมาชุมชนนี้แล้วลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชอบอะไรในชุมชนนี้มากที่สุด